ตั้งชื่อตัวละครง่ายๆ ตาม MBTI Part 2 ISFP นักผจญภัยสำหรับบุคลิกนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามีความเป็นศิลปินสูงมาก ค่อนข้างมองโลกในแง่ดีเลยไม่ค่อยชอบการโต้แย้งสักเท่าไหร่ค่ะ แต่ถ้าพวกเขาต้องสู้บอกเลยว่าสู้สุดตัวเหมือนกัน ฉะนั้นชื่อที่เหมาะกับพวกเขาก็จะเป็นชื่อที่แสดงถึงความสร้างสรรค์มีความสดใสค่ะ INFP ผู้ไกล่เกลี่ยบุคลิกนี้ถือว่าเป็นนักคิดที่ดีเลยค่ะ มีวิสัยทัศน์กว้างไกลแถมยังชอบพูดคุยกับผู้คนถึงเรื่องอนาคตอีกด้วย นั่นก็เพราะว่าพวกเขาเป็นคนที่มีอิสระทางความคิดมากๆเลยค่ะ ชื่อที่เหมาะกับบุคลิกนี้เลยต้องเป็นชื่อที่ฟังดูเหมือนเรากำลังล่องลอยอยู่ในความฝันนั่นเองค่ะ INTP นักตรรกะสำหรับคนบุคลิกนี้บอกเลยว่าพวกเขาคือสายเนิร์ดตัวจริง เพราะว่าชอบเรียนรู้และหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอค่ะ แถมยังเป็นตัวของตัวเองแบบสุดๆด้วย ถ้าให้ถามชาว INTP ว่าชอบอะไรที่สุดเขาจะตอบทันทีเลยว่าหนังสือ เพราะฉะนั้นชื่อที่เหมาะกับบุคลิกนี้เลยก็คือ ชื่อตัวละครที่ชอบในหนังสือหรือวรรณกรรมเล่มโปรดนั่นเองค่ะ ISFJ นักเอาใจใส่เขาเป็นคนที่มีนิสัยใจดีอบอุ่น และให้ความสำคัญกับขนบธรรมเนียมประเพณีค่ะ แถมยังชอบบรรยากาศเก่าๆอีกด้วย แนะนำให้ลองตั้งชื่อที่ฟังดูเก่าๆ หรือชื่อที่มีความวินเทจวินเทจหน่อยก็เหมาะสุดๆเลยค่ะ อยากรู้ MBTI อื่นๆ กดติดตามไว้ได้เลย